Run ทรี ดี Mark ดูนะครับผมว่าครั้งนี้จะได้เท่าไหร่นะครับผมอ้าว
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด
สวัสดีครับวันนี้ผม KRAROz นะผมยินดีรับสู่เกม pcbuildingsimulator นะครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคอมของอ่า ASUS นะครับผมนี่ฮะ ASUS Republic of Gamer ผม อาร์ โอ จี วันนี้จะมาประกอบคอมกันนะผมเดี๋ยวเราต้องยังไม่มีคอมตรงนี้นะครับผมนี่ไงวันนี้เราจะมาประกอบคอมกันนะครับผมโอเคแป๊บนึงเราขอมาดูคอมก่อนเราเราจะมาประกอบเคสแบบไหนดีเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงเคสคอมเหรอจะมาประกอบเคสระบบแล้วกันนะครับผมวันนี้ นี่คืออะไร มันเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง วันนี้มาผมจะมาประกอบคอมไซส์เล็กสเปคเทพนะครับผม <laughs> โอ้ย เล็กเกิน ดูซีดูซีโอ้ เล็กจัดเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาประกอบคอมมาไซส์เล็กสเปคเทพกันนะครับผมอันดับแรกเราต้องถอดฝาข้างมันออกมาก่อนผมขอหันนี่ฮะ มันก็เป็นคอมฝาใสนะผมแต่เป็นคอมฝาข้างใสที่เป็นอันเล็กแบบว่าเล็กเล็กโคตรๆเลย ดูดิ ดูดิ โคตรเล็กอันดับแรกเราต้องมาถอดอ่า ถอดฝาครอบเคสออกก่อนนะครับผม ถอดสองฝั่งเลยละกัน เราจะไม่ใส่พัดลมนะผม เราจะใส่เป็นชุดน้ำเต็มระบบนะครับผม ก็จะมีพัดลมตรงนี้นะผมก็ถอดพัดลมตรงนี้ออก เพราะเราจะเปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี นะครับผม อาร์ จี บี ใช่แล้ว โอเค หลังจากนั้นเราจะมาใส่เมนบอร์ดกันนะผม ซึ่งเราจะใส่เป็นตัวท็อปให้หมดเลย แต่ต้องเป็นอันอันเล็กด้วยนะ อันนี้ไม่ไม่ธรรมดาว่ะ มันเป็นเคสเออ mini ไอ ที เอ็กซ์ นะผม มันก็เล็กมากเลย ผมเอาบอร์ดตัวนี้กัน แซด สามเก้าศูนย์ นะครับผม ของ ASRock นะครับผม โอเคใส่เข้าไป เป็น ASRock แซด สามเก้าศูนย์ Phantom นะผมของเคส mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับผม นี่เนี่ยดูดูขนาดของเคสดิ โคตรเล็กแต่ถ้ามีแบบนี้ก็ดีนะผมพวกนั้นเราต้องเราต้องเปิดสลักตรงนี้ก่อนนะผมเพื่อที่จะใส่ ซี พี ยู นะครับผม ซึ่ง ซี พี ยู เราจะใช้เป็นอะไรดีวะ มันมีตัวเดียวนะผมเนี่ย ไอ เจ็ด แปดพันเจ็ด นะครับใส่เข้าไปเลย จากนั้นเราก็จะนี่แล้วก็ดึงสลักเข้า จากนั้นเราก็จะมาใส่แรมนะผม ซึ่งเดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บนึงอันนี้แป๊บนึงนะครับผมที่ใส่แรมปึ๊บ ปึ๊บข้างล่างข้างล่างปึ๊บปึ๊บโอเค ส่วนแรมที่จะใส่ก็น่าจะเป็นอ่าเป็นแรม อาร์ จี บี แน่นอน อยู่แล้ว ADATA ไม่ไม่เอาดีกว่า แรม Gigabyte Aorus นะครับผม เป็นแรมเป็นแรมแปดกิกะไบต์ สามพันสองร้อยนะผมใส่เข้าไปเลยใส่สองตัวก็เป็นสิบหกกิกนะครับผมแปดบวกแปดแรม Gigabyte Aorus นะครับผม โอ้โห เข้ามาทำแรมแล้วเหรอวะ หลังจากนั้นเราจะมาใส่อ่า power supply นะผม ซึ่ง power supply ใช้เป็น Corsair นี่ของเครื่องนี้จะเน้นอ่า Corsair นะครับนะ อาร์ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์นะผม เจ็ดห้าศูนย์ ก็พอแล้ว ซึ่งเราติดตั้งตรงไหน นี่ power supply อันเบลเลอร์เทอร์ โอ้โห นึกว่าติดพัดลม ติด power supply นึกว่าติดพัดลม ดูดูดิ อันโคตรใหญ่อะตั้งแบบเนี้ย โอ้โห เกิน หลังจากนั้นผมไม่มั่นใจว่ามันจะติดชุดน้ำได้ไหมนะครับผม เราต้องใส่ ซี พี ยู box ก่อน ชุดน้ำไม่ได้เราก็ติดชุดพัดลมแทนนะครับ ซึ่งชุดพัดลมก็เอาต้องหาตัวเท่ๆหน่อย ต้องเน้นเท่ไว้ก่อน เอา เอา เอ่อ ตัวไหนดีวะ ครับผม Corsair เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ จี บี นะครับผมคือเราต้อง เราจะติดตั้งตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ นี่ก็จะนะเป็นไงก็เป็นคอมเรียบๆขาวๆนะผมเป็นคอมสีขาวเลย power supply มาอันใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้ แล้วก็เป็น ซี พี ยู cooling นะผมเราจะใช้อ่าแบบไหนดีต้องเป็น อาร์ จี บี แน่นอนอ่าแบบไหนดีเนี่ยเราแต่ว่าเราใส่ชุดน้ำเปิดไม่ได้เราใส่ชุดน้ำปิดได้นะครับผมซึ่งชุดน้ำปิดเราจะใส่ของอ่าอะไรดีวะนี่ครับผม เอ็น ซี เอ็กซ์ ที Kraken เอ็ม สองสอง นะครับผม เป็นชุดน้ำตอนเดียวนะผมเดี๋ยวเราต้องถอดพัดลมตรงนี้ออกก่อน ปึ๊บ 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 โอเค เราจะใส่ชุดน้ำตัวเมื่อกี้เลยอยู่ไหนแล้วล่ะนี่ ครับเป็นชุดน้ำนี่เขาขึ้นนี่จะไม่มีพัดลมนะผมก็เป็นแค่ชุดน้ำอย่างเดียวนะครับผมจากนั้นเราเหลือฮาร์ดดิสก์เราไม่ใส่ผมเราจะใส่เป็น เอส เอส ดี แทนมันนี่เอาตัวไหนดียังไม่มี เอ็ม ดอท ทู นะอ๋อมีแล้วนี่หว่าเราจะใส่เป็นอ่าตัวไหนดีนี่นี่นี่ Corsair Force Series เอ็ม พี ห้าร้อย เอ็ม ทู นะครับผมเก้าร้อยหกสิบกิกนะครับผมมันติดตั้งตรงไหนจะบอกนะว่าไม่มีที่ติดตั้งอ่ะเดี๋ยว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 ตั้งตรงไหนไม่มีที่ติดตั้ง เอส เอส ดี วะครับ เอ็ม ทู ต้องติดตั้งในบอร์ดอ๋อนี้เราต้องเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนพี่นึงครับผมขอถอดชุดน้ำแป๊บนึง โอเคตรงนี้เป็นที่ใส่เอ่อ เอส เอส ดี นะครับผมโอเคเครื่องนี้ต้องใส่ เอ็ม ดอท ทู อยู่แล้วว่ามันพื้นที่เล็กนะครับผมชีวิตจริงน่าจะประกอบยากนะครับผมว่ามันเครื่องเล็กไง ขันน็อตเข้าไปน็อตตัวเดียวพอ ปึ๊บแล้วก็ปิดอันนี้จะเปิดหรือปิดดีกว่าจากนั้นเราจะมาใส่ชุดน้ำกันเลยซึ่งชุดน้ำเราขอผมขอเป็นอ่านี่ครับตัวเดิมจากนั้นก็จะมามาใส่ชุดสายไฟนะผมซึ่ง สายไฟเราจะใช้เป็นสีขาวแล้วกันนะครับผมว่าเราประกอบคอมเซตเพราะว่าผมประกอบคอมเซตสีขาวมาไงสายไฟก็เลยต้องเป็นสีขาวนี่ครับตัวนี้แล้วก็ลงสาย power มาตรงนี้นะครับผมอันนี้คือปุ่มเปิดเครื่องก็สาย power supply ผมเป็นสายไฟหลักแล้วตัวนี้มาต่อนี่เป็นสายจอตัวนี้ก็ต่อตรงนี้นี่ต่อสายจอก่อนมันก็ไม่รู้นะว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับผมแค่ต่อตามเกมไม่เฉยๆนะครับผมพอรู้นิดนึงโอเคนี่เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องนี้เราจะลองรันเครื่องกันนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเซตคอมนะผมเดี๋ยวข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นคอมขนาดเล็กนะผมไซส์เล็กสเปคเทพนะครับผมเออเดี๋ยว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 ผมลืมอย่างหนึ่งผมลืมใส่การ์ดจอ <laughs> โอ้ผมลืมใส่การ์ดจอเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วถอดถอดน็อตถอดน็อตลืมใส่การ์ดจอได้ยังไงวะการ์ดจอผมขอใช้มันมีแต่พวกนี้นะครับผมเอาเออตัวไหนดีคอมมันเล็กนะเอาเอาตัวนี้กันนะผมครับผมเออชีน จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับผม Gaming เอ็กซ์ แอล นะผมใส่เข้าไปเลยแล้วเราต้องถอดน็อตตรงนี้ปึ๊บโอเคเราจะใส่การ์ดจอเป็นอันนี้แล้วกันนะผม ASRock Phantom นะครับผม อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ นะครับผมก็มันเป็นคอมเล็กๆนะมันก็ต้องใส่การ์ดจอเล็กๆแหละแต่ในเกมมันยังไม่มีไงโอเคใส่เข้าไปปุ๊บขันน็อตสองตัวแค่นี้แล้วก็ใส่ชุดน้ำตามไปทีหลังไซส์เล็กสเปคเทพจริงๆอาจจะไม่เทพมากนะผมก็สู้พวกเครื่องใหญ่ๆไม่ได้นะครับผมแต่มันก็พอถูไถแหละเออก็เล่นเกมได้ทุกเกมแหละน่าจะเนี่ยน่าจะเกือบทุกเกมนะพวกเกมใหม่ๆอาจจะเล่นไม่ได้ โอเค ขาน็อตเข้าไปก็เป็นอันเรียบร้อย แล้วก็ต่อสายไฟสายสายเออเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ชุดน้ำลืมได้ไงวะ นี่ก็เป็นสาย power การ์ดจอนะครับผมโอเคต่อเข้าไป เรียบร้อยสำหรับเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับคอมไซส์เล็กสเปคเทพนะครับผมเราจะมาลอง run เครื่องกัน take ที่สองนะครับผม นี่ติดเรียบร้อยนะผมชุดน้ำ เอ็น ซี เอ็กซ์ ที นะครับผม อาจจะดูเหมือนคอมมากลับหัวพอจริงก็ใช่ไงมากลับหัวครับผมโอเคนี่ครับ เอ็น ซี เอ็กซ์ ที R R Z Z N Z X T ก็ได้ผม power supply ตัวโคตรใหญ่เรียบร้อย run เครื่องเสร็จเราจะมาต่อคอมให้มันเรียบร้อยนะผมไม่พวกที่เราถอดไปตอนแรกนะเป็นชุดปิดปึ๊บอันนี้เป็นฝาปิดนะครับผมใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็จะเป็นตัวปิดข้างหลังมันใส่ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ฝาปิดข้างนี้ปึ๊บนี่เรียบร้อย ตรงนี้ใส่ใส่ใส่ไม่ได้นะครับผม เพราะเราใส่เป็นในนี่ไปแล้ว ก็หมดแล้วนะผมสำหรับของเครื่องนี้เราจะมาเสียบแฟลชไดรฟ์เพื่อเปิด Windows กันนะครับผม นี่ run เรียบร้อยผมเป็นคอมอันโคตรเล็กนะดู โอ้โหเสียงดังครับเทียบกับหน้าจอเทียบกับหน้าจอดูดิ โอ้โหโอเค เราจะมาลอง run โปรแกรม ทรี ดี Mark กันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง นี่คีย์บอร์ดมีไฟด้วย นี่อยู่ในช็อป ASUS นะครับผม มาแล้วเราจะลอง run ทรี ดี Mark ดูนะครับผมว่าคันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับผม อ้าวไม่เป็นไรนะผมจอฟ้านะผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ซีเรียสกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ